ก่อนที่พวกมึงให้กูเลิกพูดภาษาของมึง มึงต้องเลิกเคลมของกูก่อน ไม่ว่าจะเป็นภาษาตามอญโตย ตามอญธม ภาษาตากระเบย อย่างมึงยังพูดภาษากูไม่ชัดเลย แล้วมึงให้พวกกูเลิกพูดภาษามึง ส่วนมึงพูดภาษากูไม่ได้ เพราะว่ามึงโง่ ถ้ามึงฉลาดเหมือนกูจะพูดได้เหมือนกู
เอาแล้วครับท่านผู้ชม หนุ่มเขมร อินฟลูเขมร มั่นหน้ามั่นอกมั่นใจนะครับนะ บอกว่าคนไทยเนี่ยเลิกเคลมภาษาเขาได้แล้ว เลิกเคลมวัฒนธรรมเขาได้แล้ว เลิกเคลมชุดเขมรได้แล้ว เลิกเคลมปราสาทของเขมรได้แล้วนะครับ อันที่คนเขมรพูดภาษาไทยได้เนี่ย คนเขมรฉลาด ที่คนไทยพูดภาษาเขมรไม่ได้นี่ เพราะคนไทยนี่โง่ โอ้โห หนุ่มเขมร อินฟลูเขมรกล้าพูดได้ยังไงว่าคนไทยเนี่ยไม่ฉลาดนะครับนะ พูดภาษาเขมรไม่ได้นะครับ กล้าพูดยังไงว่าคนไทยเนี่ยไปเคลมของเขมรนะครับ อายุเพิ่งจะ 20 กว่า แต่มารู้ประวัติศาสตร์กว่าผู้ใหญ่นะครับ คนใหญ่คนโตได้ยังไง ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะครับ ลืมกำพืดซะแล้วนะครับ ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะครับ ประเทศไทยยืนด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองนะครับ ประเทศไทยมีเอกราชเป็นของตัวเองนะครับนะ ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้น ไม่เคยตกอยู่ในอำนาจของใครนะครับ อินฟลูเขมรนะ อันที่บอกว่าประเทศไทยนี่เคลมชุดเขมรมาเนี่ย ต้องไปดูประวัติศาสตร์ ต้องไปดูปู่ย่าตายายโคตรของเขมรเองนะครับ ว่ามันเคลมของไทยไปกี่ชุดแล้วนะครับ ขนาดชุดลาวเขมรมันยังเคลมไปเลยนะครับนะ วัฒนธรรมของไทย ไทยออกมาแบบไหน มันก็เคลมไปเป็นของมัน เพราะว่าอะไร มันอยากไปโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวของมัน คือนครวัดของมันน่ะนะครับนะ ไอ้หนุ่มเขมรนี่มันมั่นหน้ามั่นอกมั่นใจมากเลยนะว่าตัวเองนี่ฉลาดนะครับนะ คนไทยนี่ไม่ฉลาด พูดภาษามันไม่ได้ คนไทยเนี่ยไม่เคยอยากจะไปพูดภาษาเขมรนะ เขมรนี่ไม่ใช่พี่ใช่น้องของคนไทยนะครับนะ เขมรคือศัตรูของคนไทยนะครับนะ ศัตรูตัวฉกาจเลยแหละนะครับ แล้วอีกอย่างภาษาเขมรนะ ไม่จำเป็นต้องไปพูดนะครับ ต่อให้มีภาษาเขมรอยู่ในโลกเดียวนี่ก็นะครับ ไม่มีใครอยากจะไปพูดภาษาเขมร ภาษาเช่นมอยนะ ท่านผู้ชม คนไทยเนี่ยเขาฉลาดนะครับ เขาไปพูดภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลีนะครับ ภาษาเขมรมันจะเอามาทำอะไรได้ มันจะเอามาทำมาหากินอะไรได้ ภาษาเขมรนะครับ พูดได้แต่ในเขมร ไปต่างประเทศก็พูดไม่ได้ภาษาเขมรนะครับ ต่างประเทศเขาดูถูกรังเกียจนะครับ ขึ้นชื่อด้วยแคมโบเดีย แคมโบเดียนะครับ คือสแกมเมอร์นะครับนะ ขนาดสหรัฐยังคว่ำบาตร จีนยังคว่ำบาตรนะครับนะ เพราะว่าเป็นประเทศที่ฉ้อโกงแล้วก็หลอกลวงประชาชนคนทั่วโลกนะครับ เขมร อีกอย่างคนไทยเขาไม่จำเป็นต้องไปพูดภาษาเขมร เพราะว่าญาติของคนไทย พ่อแม่ของคนไทยเนี่ยนะครับนะ ไม่ได้มีเชื้อสายเขมรนะครับนะ แตกต่างกับเขมรนะ เขมรมันต้องอยากเรียนรู้ภาษาไทย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเข้ามาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยนะครับ มันเลยต้องเรียนภาษาไทยนะ ถ้ามันเข้ามาในประเทศไทยมาขายของเนี่ย ถ้ามันพูดภาษาเขมร คนไทยเขาไม่คุยด้วยเลยนะครับ เขาเรียกว่าภาษาที่คนไม่พูดกันน่ะท่านผู้ชมนะ ขนาดหมามันยังไม่พูดเลยภาษาเขมรนะครับนะ หมามันยังกลัวเลยนะ ท่านผู้ชมต้องมาชมคลิปของพี่คนไทยตอบเขมรคนนี้ครับนะ แบบได้สะใจมากท่านผู้ชมนะครับ มารับชมพี่คนไทยตอบอินฟลูหรือว่าหนุ่มเขมรคนนี้นะครับ ปากดีด่าคนไทยนะครับ
ก่อนที่พวกมึงให้กูเลิกพูดภาษาของมึง มึงต้องเลิกเคลมของกูก่อน ไม่ว่าจะเป็นภาษาตามอญโต ตามอญธม ภาษาตากระใบ อย่างมึงยังพูดภาษากูไม่ชัดเลย แล้วมึงให้พวกกูเลิกพูดภาษามึง ส่วนมึงพูดภาษากูไม่ได้ เพราะว่ามึงโง่ ถ้ามึงฉลาดเหมือนกูจะพูดได้เหมือนกูแหละ
กูจะบอกพวกมึงให้เอาบุญนะ ไอ้เขมร คนไทยเนี่ยเขามีหัวสมองและมันสมอง ถ้ามันสมองของคนไทยจะต้องบันทึกภาษาใฝ่ต่ำอย่างพวกมึง ภาษาเขมรมันคือภาษาต่ำ ต่ำจนกระทั่งจะตกนรกอยู่แล้ว พวกกูเอามันสมองเนี่ยนะ ไปพูดภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน ภาษาจีน ภาษาเกาหลี มันเจริญก้าวหน้าในชีวิต และเดี๋ยวกูจะให้มึงดูอะไร กูอยู่นอร์เวย์ กูพูดภาษานอร์เวย์ เพราะว่ามันขึ้นสวรรค์ไม่ตกนรกเหมือนประเทศเขมร นี่มึงดูไอ้ควาย ไอ้พวกเขมร นี่ที่เจริญแล้วนะคะ นี่เจริญกว่าประเทศมึงค่ะ มึงแหกตาดู กูจะไปตกนรกพูดภาษาเขมรทำไม แล้วกูจะบอกอะไรมึงให้เอาบุญนะไอ้เขมร คนไทยเนี่ยเขารู้จักว่าอันไหนสูงอันไหนต่ำ ถ้าประเทศเขมรมันต่ำจนกระทั่งจะตกนรกอยู่แล้วเนี่ย กูก็ไม่อยากจะไปพูดภาษามึง กูไม่อยากจะไปเป็นเพื่อนบ้านมึง กูอยากจะพูดภาษาที่ทำให้หัวสมองกูมันเจริญก้าวหน้าและขึ้นสวรรค์ค่ะ มึงย้อนกลับไปดูตัวมึงนะไอ้เขมร มึงยังไม่ละทิ้งความเป็นไทยเลย มึงยังใช้ภาษาไทย มึงยังพูดภาษาไทยเลย โง่หรือฉลาดมันไม่สำคัญ แต่ภาษาที่มึงพูดน่ะ มันเป็นภาษาโคตรพ่อโคตรแม่กู แล้วกูสั่งให้มึงหยุดพูด มึงยังไม่หยุดเลย
นี่แหละครับท่านผู้ชม หนุ่มเขมรโดนตอกหน้าครับนะ หน้าหงายเลยทีนี้ เป็นไง บอกว่าคนไทยไปเคลมภาษาเขา บอกว่าคนไทยเนี่ยไปเคลมปราสาทเขา เคลมชุดของเขา มั่นหน้ามั่นอกมั่นใจซะเหลือเกินในคำพูดของตัวเองครับนะ ระบบการศึกษายังต่ำนะครับ มาอวดรู้อวดฉลาดกับคนไทยนะครับ ไม่อย่างนั้นเขมรของมึงอะเจริญไปนานแล้ว ถ้ามึงฉลาดนะไอ้เขมรนะครับ ไม่งั้นประเทศมึงอะไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะครับนะ เขมร มึงรู้ไหมว่าประเทศไทยเขาเจริญแค่ไหนนะครับ ถ้าว่าประเทศมึงเนี่ย ถ้าว่าประเทศไทยนี่ไปเคลมของมึง กูถามหน่อย ทำไมประเทศไทยเขาต้องมีรถไฟฟ้า รถไฟใต้ดินนะครับ ก่อนมึง เขาต้องมีสะพานลอยก่อนมึงนะครับ เศรษฐกิจเขาดีก่อนมึง ทำไมเขาต้องมีโรงจักรโรงงานผลิตสินค้าไปขายที่เขมรได้นะครับ ถ้าว่าไทยเคลมของเขมร เขมรต้องคิดนะ มีสมองอะต้องคิดนะ ไม่ใช่เรียนวันละ 2 ชั่วโมงแล้วจะมาสั่งสอนคนไทย มาด่าคนไทยนะครับนะ นี่เขาเรียกว่าครูกับอาจารย์นะครับนะ เขมรนะ เขาเรียกว่าเด็กนะครับ ไม่ได้มีการสั่งสอนจากครูอาจารย์นะครับ ก็เลยพูดมั่วๆ โดยที่ไม่ได้รู้ข้อมูลนะครับนะ ต้องไปถามแรงงานเขมรนะ ที่มันมาทำงานที่ไทยนะ ถ้าอยากรู้นะครับ ว่าใครเคลมของใครนะครับนะ แสดงว่าเขมรยังไม่รู้นะ ว่าเขมรเนี่ยเคลมของไทยไป เคลมชุดไทยไปนะครับ เป็นประเทศเล็กๆ เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา เป็นประเทศที่ยากจนนะครับ อยากจะมาเทียบกับประเทศที่เขาเจริญแล้ว ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะครับ ตัวเองเพิ่งจะมีสะพานลอยแห่งแรกในเขมรนะครับนะ จะมาอวดนั่นอวดนี่ว่าเขาเคลมของตัวเอง โอ้โห ช่างมั่นหน้ามั่นใจมั่นอกซะเหลือเกินท่านผู้ชมนะครับ ในคำพูดของตัวเองนะ อันภาษาเขมรนะ ไปถามคนทั่วโลกด้วยว่าเขาอยากพูดไหมนะครับ ภาษาเขมรนะ ไม่อย่างนั้นคนทั่วโลกเขาจะพูดภาษาเขมรกันหรือนะ เขาหันมาพูดภาษาไทยกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็เรียนภาษาไทยกัน แม้แต่เขมรมันก็ยังต้องเรียนภาษาไทยนะครับ เพราะว่ามันเข้ามาขายของในประเทศไทยนะ ไอ้เขมร